วันนี้นะคะ ร้านสมยศดำเนินมีละมุดมาเลเข้านะคะ เป็นละมุดมาเลสวนสวยนะคะ สวนนี้สวยมาก สวยใหญ่ยาว ขาวโอะโอะผิวดีทรงดีแก่ดีพื้นเสมอไล่เลี่ยทั้งลัง แต่งหน้าทุกลังไม่เท่ากันทุกลูกนะจ๊ะ แม้ว่าแม่ค้าจะเป็นร้อนในแต่ก็ยังกินอยู่ เพราะว่ามันอร่อยมากเธอมันอร่อยแบบอร่อย ส่วนตัวออยชอบกินแบบกรอบๆนะคะ มันจะแบบอร่อย ส่วนนี้สวยที่สุดในร้านแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าส่วนนี้ใช้ไม่ได้ลูกค้าไม่ต้องซื้อแล้วจ้าวันนี้ 16 ตุลาคมสวยที่สุดในตลาดไทค่ะ ละมุดมาเลสวนนี้สวยที่สุดในตลาดไท โอ้ยอร่อยคักอร่อยแน่อร่อยหลาย ลูกค้าซื้อที่ไหนไม่หวานซื้อที่ไหนมีหนอนลองเปิดใจมาซื้อร้านสมยศดำเนินตลาดไทดูนะจ๊ะ วันนี้ละมุดมาเลคุณภาพของจริงของแท้ ละมุดมาเลสวนนี้เป็นเกรดส่งห้างส่งนอกส่งออกต่างประเทศได้นะคะ ร้านสมยศดำเนินบ่มใหม่ชั่งใหม่ทุกตะกร้าจ้า ขอตัวไปกินสักโลก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย